เฮ้ย
เดินดีๆหน่อยโซนิกทีรู้แน่เป็นใคร
เฮ้ยทำไมวะ
สวัสดีครับ ผมนายจุนซูคิม อายุ 20 ปี ปีนี้ 21 สถานะยังโสด เรียกสั้นๆว่าจุนซี่ วันนี้ผมจะทำคอนเทนต์กินไก่ 5 ร้านกัน ร้านแรกไปเลย KFC
เวลาแล้วครับ กิน KFC เนาะ KFC มันกรอบๆนะครับเหมือน KFC ครับ เหนียวอยู่นะ อย่างนี้ต้องกินสักคำอ๋อ บอกเลยนะครับ โปรวันอังคารอร่อยมากครับ นี่ครับทีเด็ดเลย กินคำแรกไปครับ มันเผ็ดๆอยู่นะ นี่ครับวิงแซ่บ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับพอดีคนเยอะ
โอเคครับ อันนี้เรากินกันเสร็จแล้ว เมื่อกี้ผมอาจจะถ่ายน้อยหน่อยนะครับ พอดีคนเยอะ วันนี้วันโปรวันอังคารโอ้กินกันอิ่มเลยจะความอร่อยนี่ผมให้ สัก 8.5 แล้วกันครับ ถือว่าอร่อยใช้ได้ ความประหยัดผมให้ 5 เดี๋ยวเราไปดูร้านต่อไปกันดีกว่า